เคยทาด้วยเหรอ กูก็ไม่ เราสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะฮะไปพบกับการเที่ยวทะเล <laughs> ก็เป็นการมาเที่ยวทะเลนะครับในรอบปีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าปีนี้มาก็ยังไม่เคยได้ไปทะเลเลยนะครับก็มาเรามาจัดไปกันเลยดีกว่านะครับนี่ข้างหลังก็มีจอซี่ด้วยนะ <laughs> โอเคจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยไป
สวัสดีครับผู้ชมคราวนี้มาอยู่กับผมกันบ้างละ เหมือนมันพาพระหนีเที่ยวอะดูดิ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปลึกๆนี่อยู่ในทะเล ไปไปลึกๆกันเลยโอ้ย เนี่ย นี่ขนาดออกมา
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะครับทุกคน
หาดปากเมง ปากเมงบีช ชายหาดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลไม้ฝาด อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม ซึ่งอยู่ใกล้กันนั่นเองนะฮะ เป็นชายหาดแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมของจังหวัดตรัง และชื่อว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกๆที่ผู้คนมักจะคิดถึงเมื่อไปเที่ยวตรังนั่นเองนะครับ
โอเคนี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูท่าเรือปากเมงแบบเต็มๆกันเลยดีกว่าไปดูข้างหน้ากันนี่เป็นไง โคตรสวยนะครับบอกเลยวิวดีมากนะครับแล้วก็มีลมที่ดีนะแบบนี้เลย ก็หน้าร้อนแบบนี้นะครับแนะนำว่ามาทะเลนะครับเฟี้ยวที่สุดนะฮะนี่เป็นไง มีเรือเยอะเลยนะครับ โคตรเท่นะนี่ เรือที่จะพาเราไปเกาะต่างๆนะครับมีหลายลำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือ อะไรนะเรือยาวเอยเรือโดยสารเอยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะนี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวนะครับบอกเลยแม่วิวมันสวยจริงๆนะครับทุกคนสำหรับท่าเรือปากเมงนะก็ เรียกได้ว่าเฟี้ยวเงาะนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าเฮ้ยหาดปากเมงเป็นยังไงกันดีกว่าอ่านี่เป็นท่าเรือนะเว้ยไม่ใช่ปากเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หาด <laughs> ลิ้นพันนะตื่นเต้นตื่นเต้นโคตรสวย โอ้โหแดดดีๆอย่างนี้ต้องจัดแล้วแหละนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูมุมอื่นกันดีกว่าจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยไปโอเคเพื่อนๆขึ้นมอไซค์เรียบร้อยนะครับเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่า บ๊ายบายท่าเรือปากเมงไว้เจอกัน เดี๋ยวทริปหน้าๆนะครับเราจะพาเพื่อนๆข้ามเกาะกันบ้างเดี๋ยวอ่า ก็บอกเลยครับว่าเกาะในทะเลอันดามันเนี่ยสวยสดงดงามทุกเกาะนะครับมีทั้งเกาะมุกเอยอันดามันเอยเกาะกระดานเอยเกาะอ่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมนะในคลิปหน้าๆต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ไว้ด้วยนะว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างนะโอเคพร้อมกันแล้วก็ไปกันต่อเลยไป
นอกจากนี้เนี่ยหาดปากเมงยังอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรนะ แล้วก็เป็นชายหาดรูปพระจันทร์เสี้ยวด้วย ติดทะเลอันดามันเลยนะครับ ซึ่งอยู่ในมหาสมุทรอินเดียนั่นเอง เมื่อน้ำลดลงต่ำสุดนะครับ จะมีความกว้างเนี่ยประมาณ ห้าร้อย เมตรเลยนะ จนสามารถขับรถยนต์ลงไปได้ เพราะว่าทรายเนี่ยมีความหนาแน่นเพียงพอที่จะรองรับน้ำหนักของรถยนต์ได้เลยนะฮะ มีจุดสังเกตก็คือเขารูปคล้ายคนเนี่ยที่นอนขนาดยักษ์อยู่นะครับ มีชื่อว่าเขาเมงหรือว่าเกาะเมง ที่มาของชื่อเนี่ยมาจากนิทานพื้นบ้านของเฒ่าเมงนะครับ ผู้เฒ่าชาวประมงที่กำลังจะแต่งงาน ซึ่งมีลูกสาวชื่อว่ามุกกับพระยาลันตานะครับ มีความงามอย่างยิ่งนะครับ เมื่อพระอาทิตย์ตกขนาบด้วยแนวต้นสนทะเลยาว ห้า กิโลเมตร ถัดออกไปทางอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมนะ และยังมีสะพานคอนกรีตสองแห่งที่ได้รับความนิยม ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้ตกปลาอีกด้วย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงอุโมงค์ต้นสนกันแล้วนั่นเองนะครับเห็นไหมสวยไหมโคตรเท่นะครับเออจุดเริ่มต้นนะอุโมงค์สนนี่เป็นไง โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปจอดถ่ายรูปแป๊บนึงนะฮะจัดไปเลี้ยวเลย ซ้ายว่างขวาว่างโอเคไป ลุยกัน โอเค ไปถ่ายรูปกันดีกว่าเว้ยโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่อุโมงค์ต้นสนนะของจังหวัดตรังนั่นเองนะครับนี่เป็นไงดูดิโคตรสวยนะครับอ่าเป็นไง เป็นอุโมงค์สนนะครับสองข้างทางแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ อ่าเป็นถนนแบบนี้นะครับ เวลามีใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นวิวที่สวยงามแบบนี้เลยนะครับอ่าเป็นไง จะยืนกลางถนนซะหน่อยสิ <laughs> เอ้ยเป็นไง โอ้โห งามจริงๆนะฮะ โอเค จริงๆวันนี้เราคดข้าวมาด้วยนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ริมเลกันดีกว่า <laughs> พาเพื่อนๆนะไปกินข้าวที่ริมทะเลซึ่งให้ทายว่าผมคดอะไรมาดีกว่าคอมเมนต์มาบอกได้นะ <laughs> บอกเลยว่าเป็นเมนูที่ทุกคนอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้นะว่าเฮ้ยมึงคิดได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอเคก็เป็นเมนูบ้านๆนะครับที่บอกเลยว่ากินที่ไหนก็อร่อยขอแค่หิวกินอะไรก็อร่อยใช่ไหม ใช่ <laughs> โอเคไป ไปกินข้าวกันดีกว่า let's go โอเคนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ริมเลกันเรียบร้อยนะเตรียมกินข้าวนะนี่เป็นไง ว้าบรรยากาศโคตรดีนะนี่เป้ของเรานะ นี่ ไงนิ่งเลย
ร้อนดิ
<laughs> ร้อนนี่ใช่ไหมไม่เป็นไร โอเคไปกินข้าวกันไป มาทุกคนมาดูกันว่าผมโคตรอะไรมานะมากินข้าวกันดีกว่าเว้ย ตั้งแป๊บนึง <laughs> เอ้ย โอเค เห็นตันตันมาดูกัน เย็ดเคไข่เจียวโอเคมายับยับกันดีกว่ามา นี่ไข่ดาวกับผัดผักนะมา แลกกันเฮ้ยกินกัน โอเคฮะกินข้าวเรียบร้อยต่อไป ไปเดินเล่นกันดีกว่าไป เดี๋ยวพาไปดูว่า อ่าหาดปากเมงมีร้านอะไรน่าสนใจบ้างนะไปดูกัน เอออิ่มแล้วมันง่วงนอนโอเคฮะ
เออ
ไป Let's go ไปเดินเล่น ที่ปากเมง เฮ้อเดี๋ยวเราจะเดินริมร้านค้าก่อนนะฮะแล้วก็ไป ดูที่หาดกันว่าเป็นยังไงนะ Let's go ร้านต้นเตย อืม โอเค โรตีสายไหมก็มีนะฮะ <laughs> ว้าว จะเห็นว่าเงียบๆนิดนึงนะง่วงนอน <laughs> บีช เอาจริงปากเมงนะเมื่อก่อนอะ โคตรมาเล่นบ่อยมาก แต่ ตอนนี้ไม่ค่อยได้มาละ
ไม่ค่อยว่าง
ใช่ ชี้
ช่วงนี้ว่าง
แต่เอาตรงนะเดี๋ยวนี้น้ำทะเลที่ปากเมงอะใสกว่าเดิมเยอะเมื่อก่อนนะคุ้นคุณ เดี๋ยวนี้ค่อยน่าเล่นขึ้นมาหน่อย แต่เมื่อก่อนถึงจะไม่น่าเล่นก็เล่นอยู่ดี <laughs> พวกเราก็ดีนะ ดีไม่ห่างเหินเลยเฮ้ย พาพัม ชาเท โอเค โอเคฮะใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับทะเลที่แบบเฮ้ย เอ่อน่าสนใจนะครับมาเล่าให้ฟังกันได้นะในคอมเมนต์เลยนะฮะจัดไปเต็มที่ ฮะ โอเค
แล้วมึงนะ
โอเคฮะใครอยากให้พวกเราไปทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปต่อๆไปที่พวกเราจะทำนะครับได้เต็มที่เลย <laughs> อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จอซซี่กันด้วยนะครับ แม่วิวดีซะเหลือเกิน ว้าว โอเคฮะเดี๋ยวเราไป อ่า ไปเดินริมหาดกันดีกว่านะครับเดี๋ยวพวกเราขอไปเดินตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปริมหาดกันตัดภาพ มีบ้านร้างริมทะเลด้วยเว้ย ไม่ดิเขาเรียกว่าอะไร ร้านร้าง <laughs> เอาจริงวันนี้ค่อนข้างเงียบนะครับเพราะว่าปกติที่มาเนี่ยคนโคตรเยอะ แต่เราก็มีประสบการณ์ของหาดปากเมงเช่นกัน <laughs> คือ พวกผมเนี่ยเคยมาขายนมกันนะครับก็คือ พวกเราเคยทำงานแบบว่าเขาเรียกอะไร ฝึกงานก็คือเคยฝึกงานนั่นแหละนะครับทีนี้งานของพวกเราก็คือการขายนมนะครับก็คือเป็นนมไทยเดนมาร์กนะก็คือเป็นนมขวดอะเออเป็นนมเปรี้ยวบ้างล่ะโยเกิร์ตบ้างล่ะทีนี้เนี่ย เอ่อพวกเราก็ขายในทับเที่ยงนะครับก็คือในตัวเมืองจังหวัดตรังนั่นแหละแต่ว่าทีนี้ พวกเราอยากแบบว่าเฮ้ยลองออกนอกลู่นอกทางบ้างก็คือแบบไปขายที่ต่างๆที่แบบเฮ้ยเขาไม่เคยขายกันนะครับนั่นก็คือที่ที่นี่นั่นเองนะครับก็คือที่นี่เนี่ยห่างจากตัวเมืองก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลโดยประมาณนะครับซึ่ง <laughs> ลองคุณคุณลองนึกสภาพขับรถมอไซค์สามล้อขี่กันมา <laughs> ก็นั่นแหละนะครับขายไม่ได้เจ๊ง <laughs> ก็คือขายไม่ได้เลยนะครับดีที่ว่าได้อ่าร้านที่ปั๊มช่วยเอาไว้นะก็สี่ห้าร้อยนะครับก็โอเครอดไป <laughs> ไม่งั้นมานี่เสียเที่ยวแย่เลยนะครับแล้วก็วันนั้นที่ประเด็นคืออะไรป่ะแม่งฝนตกเว้ย <laughs> เปียกฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคก็เป็นประสบการณ์ดีๆแล้วกัน ก็มันทำให้เราสู้นะครับ <laughs> จัดไปนะฮะโอเคไปดูกันต่อเลยดีกว่าไป แม่วันนี้มันเงียบจริงๆนะฮะ
เยี่ยมมาก
ถึงจะเห็นมันคนเยอะนะแต่จริงๆมันก็ไม่เยอะเลย โอเคไม่เป็นไรนะครับเราก็ไปกันต่อ ข้าวผัดปูเหรอเออทำไมร้านปิดไม่รู้ รู้สึกตรงนี้จะมีคาเฟ่ด้วยนะเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูนะฮะ ไม่ใช่อเมซอนนะเฮ้ย <laughs> เอ้ยมีตู้เซเว่นด้วยเว้ย แจ่มไปเลยนะหิวเมื่อไรก็แวะมายี่สิบสี่ชั่วโมงเฮ้ยไม่ใช่นะ โอเครู้สึกคาเฟ่มันจะชื่อว่าไวท์เลเบนะฮะก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าเป็นคาเฟ่ที่เอ่อเรียกอะไร
สวย
สวยนะครับสวย
ลูกค้าสวย
อ๋อ <laughs> ใช่ลูกค้าสวยนะครับนี่ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันมีต้นสนนี่แหละ นะครับนี่ไง ยกยอยกยอ โอ้มีไอติมด้วย
อ๋อเดี๋ยวเราเยอะ
เชิญตามสบายข้าพเจ้าจะไปเดินริมหาด ไปกับผู้ชมดีกว่านะครับส่วนเขาก็จะไปหาตามทางเขา <laughs> เดินริมหาดก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนกินข้าวเมื่อกี้เนี่ยแทบจะหลับเพราะว่าลมลมมันเย็นสบายเกินนะพัดปลิวๆเยี่ยมไปเลย แม่เห็นแล้วอยากพาแฟนมาทะเลด้วยเหลือเกินนะ เฮ้ย
ขออนุญาตยืนพักตรงนี้ก่อน
แม่เหนื่อย
ง่วงอะดิ
อะไรวะเพิ่งจะเพิ่งจะกี่โมงเองเพิ่งจะบ่ายโมงครึ่งเองเนี่ยเออรีบไปไหนอ่ะ
หรือมึงไม่ง่วง
ไม่ง่วง
เหรอ
เออไม่ง่วงไง
เมื่อกี้มึงก็จะหลับไม่ต่างกูอะ
<laughs> ง่วงตรงไหน ก็เมื่อกี้มันเมื่อกี้ไงตอนนี้ก็ไปแบบปลุกพลังมาแล้วใช่ไหมมันจะดีดๆหน่อย โอเคไปกันต่อเลยกินอะไรที่เป็น
นะฮะ ถ้ามึงถ้ามึงจะเข้ากูได้ยินเสียง
อ๋อ ไม่เข้าดีกว่ามาเดินเล่นดีกว่าอ๋อ ร้านปิดเหรออ๋อไม่ปิดไม่ปิด นี่ไวเลเบนะครับก็เป็นครับ
ไปสักแก้ว
เฮ้ยแต่บอกเลยว่าชาที่เนี่ยอร่อยมากเนี่ยใครสนใจก็มากินกันได้นะกับ White Lebe แบบนี้เลยนั่นเองนะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะโอเค จริงๆก็แหมเป็นต้นสนเลยทีเดียวโคตรเฟี้ยว ปากเมงเกสเฮาส์ว่ะ เหมือนมาโฆษณาเขาไงไม่รู้ นี่โฆษณาหาบ้างดีกว่าสวยนะครับเดี๋ยวเราพาไป
เดินให้สุดเดินให้สุด
คุณผู้ชมคงคิดในใจว่าเมื่อไหร่มึงจะพาไปเดินวะ
เดี๋ยวนี้ยังไม่
<laughs> รอแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ก็ใครจะดูก็ดูใครไม่ดูก็ดูต่อไป <laughs> คนตีนี่ไหน โอเคมีเป็ดย่างด้วยนะฮะ ก็ปากเมงเนี่ยก็เป็นที่ที่อีกที่หนึ่งที่แนะนำแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาตรังนะ เพราะว่าทะเลมันสวยมากจริงๆนะครับบรรยากาศก็ดีเห็นไหม เออเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำมันไม่ค่อยลึกนะครับคุณสามารถเดินลงไปเล่นได้หลายร้อยเมตรเลยทีเดียวเชียวนะเพราะว่า มันไม่ลึกเท่าไหร่นะครับสำหรับทะเลอันดามัน
ไปเซ่เลย
แต่ถ้าเป็นทะเลอ่าวไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะลึกนะแล้วเวลาเล่นเนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ลึกตื้นเป็นสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้มันอยู่ที่ใจถ้าไหวยังไงก็เล่นได้เฮ้ย เลิศนะ เนี่ยบรรยากาศดีนะครับ แดดรำไร ในยามบ่ายโมงนะฮะ มีวอด้วย
เข้าใจว่ามันเหนื่อยยังไง
ฮะ
เข้าใจมากเลยว่าเขาว่าเขาเหนื่อยยังไง
ใช่เพราะเราก็เคยเป็นมาก่อน หนักกว่านั้นด้วย <laughs> แหมมาตอนนั้นนี่ฝนตก แล้วไม่ใช่ตกธรรมดานะตกกระหน่ำโหด ตกแบบตกตกตก เฮ้ยตรงนี้รู้สึกข้างหลังจะมีห้องน้ำนะ
ไปดูไปดู
ไปดูกันนะครับ
น่าจะ
ถ้า อ่าถ้าห้องน้ำสวย เราจะพาเพื่อนๆไปเล่นน้ำกันอ่า ไม่ใช่แค่เดินริมหาดนะเว้ยเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำกัน เนี่ยทะเลสวยไหมทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆนะ โอเคครับคุณเห็นทุ่นตรงนั้นไหมไอ้อะไรนะหอคอยตรงนั้นไหม มันก็คือที่เตือนภัยสึนามินั่นแหละนะครับเพราะว่า ตรังก็เคยมีสึนามิเหมือนกันนะเมื่อปีสี่เจ็ดนะครับก็นั่นแหละเขาเลยมี แท่นเตือนนะครับ โอเคจำปลอดภัยแน่นอน very good โอเค นี่คือถนนคนเดินนะครับหาดปากเมงพลาซ่ายีไล่ต้อนเฮ้ยต้อนรับ <laughs> ลมแรงจนผมปลิวมาแล้วโอเคจัดทรงกันก่อนนะครับโอ้จัดทรงไม่อยู่แล้วไปไปเด้อ โอเคห้องน้ำได้อยู่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่อาบน้ำได้นะ อยากให้เล่นน้ำไหม เล่นไหมล่ะ เล่นไหม
เล่นเล่น
โอเคจัดไปไปเล่นน้ำกันไปเอาของก่อนเดินกลับ
ไปเอาของ
<laughs> โอเคไปเดินริมหาดกัน โอเคเพื่อนๆไปเดินริมเลกันดีกว่านะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่น
ริมหาดริมหาด
เดี๋ยวเล่นตรงนี้แหละ
ใช่เดี๋ยวเราเล่นน้ำตรงนี้แหละนะครับ แต่ตอนนี้ข้ามถนนก่อนซ้ายขวาโอ้รถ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  ราคาแบบดุดันไม่เกรงใจใครกันเลยทีเดียวนะไป let's go ว้าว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  อุ้ยทะเล ว้าสวยจริงๆ
กลิ่นอายทะเลมันสดชื่นมาก
กลิ่นอายทะเลมันช่างทำให้เราสดชื่นได้นะครับ ก็ใครเครียดๆนะครับไปทะเลกันได้ จริงๆช่วยจริงๆ ไปเดินริมหาดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ โอ้โหหน้าผมดำๆมืดๆนิดนึงนะเพราะว่ามันย้อนแสงนะครับไม่เป็นไร เฉียงๆก็ได้อย่างนี้แล้วกัน โอเคครับตอนนี้เป็นธงแดงนะ ก็เรือเล็กควรออกจากฝั่งเฮ้ยนั่นมันเพลง <laughs> วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะครับ แต่ก็มีอยู่ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วย <laughs> ขายของก่อน อยากให้เราไปทำอะไรที่ไหนนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราจะจัดไปนั่นเองนะครับ เม้นต์กันมาเยอะๆเลยก็ได้นะครับรออ่านอยู่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ โอเคนี่คือบรรยากาศริมทะเลเนาะสวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำทะเลกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปเอาของก่อน
จอดอยู่ไหนอะ
เพราะว่าของเราอยู่ตรงนู้นนะครับเราเดินมาเมื่อกี้นะครับจากตรงนู้น เพราะฉะนั้นเราก็จะเดินกลับตรงนี้อ่า อ่าคุณเห็นตรงนั้นไหมไกลๆตรงนั้นจะเป็นท่าเรือที่เราพาไปให้ดูนะครับ แต่คุณจะเห็นพวกตามอ่าเส้นขอบฟ้านะครับมันจะมีเกาะอยู่ ก็เป็นเกาะที่เรือนะครับจากท่าเรือจะพาเราไปนะ
ไม่หาเดินกลับไกลยังวะ
ก็แน่นอนแหละ เมื่อกี้เราอ้อมนี่หว่า โอเคนะครับนั่นก็คือไวเลเบที่เรามาเมื่อกี้ เอ้ยที่เราผ่านเมื่อกี้นะครับ โอเคตอนนี้ก็เป็นส่วนของหาดแบบเต็มตัวแล้วนะครับจะมีคนเล่นอยู่ตรงนู้น ส่วนเราจะไปเล่นตรงนู้น <laughs> เราชอบแหวกนะครับโอเคทุกคนไปเปลี่ยนชุดกัน โอเคฮะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย <laughs> โอเคไปเล่นน้ำกันดีกว่าไป Let's go ไปเล่นน้ำกัน เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะฮะ ทรายร้อนมาก
เหมือนมึงพาพระหนีเที่ยวอ่ะ
เหมือนปะ <laughs> โคตรเมง ไม่เป็นไร ไปกันเถอะเล่นน้ำมันดีกว่า ร้อนๆแบบนี้ เราต้องดับด้วยน้ำทะเลนะเฮ้ยเช็ดเช่ มีแอ่งตรงนี้ด้วย
น้ำร้อนร้อน
น้ำแม่ง <laughs> โคตรร้อนโอเคไปลุยกันเลย มาแล้วจ้ะทะเลจ้ะ
วิ่งเลย วิ่งเลยไหม
มาแล้วจ้ะไปวิ่ง ไปวิ่ง โอเค น้ำทะเลที่ไม่ได้สัมผัสมานานนะครับ ได้มาเล่นแล้ว นั่งกันเลย อ้าว ไปไหน
ลึกดิ
เดี๋ยวนั่งก่อนนี้เพิ่งยังอิ่มยังจุกอยู่เลยขอนั่งก่อน
นั่งก่อนก็ได้ว้าย
โอ้อืมคลื่นไม่โคตรแรง
ไม่แรงเท่าไหร่
นี่ครับทะเล ไปเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดำน้ำกัน เย้เป็นไงชัดไหม
กูกูปิวอะ
ปลิวมาบอกเลยไง อืม
ไป ถึงเวลาแล้ว
โอเคไปเราไปที่ลึกๆกันดีกว่า ไปเลยเลย โคตรเอาอ่ะทุกคน นี่
ดูดิไปถึงไปถึงตรงนั้นยังแค่เอวเองอะ
ทะเล เออดูนั่นสิจะมีคนอยู่ตรงนู้นอยู่เลย น้ำไม่ได้ลึกนะทุกคนอ่ะดู ดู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 เห็นไหม พาไปดู วู้ฮู้ โอ้ยโคตรเท่ทุกคน ไป โหทำไมมันเริ่มเหนื่อยวะ คลื่นมันต้านโอ้โหดูดิ คลื่นมันต้านนะทุกคนเอาดู ดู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  <laughs> ไปเดินที่ริมทะเล โอเค ได้แหละตรงเนี้ย
ไป
ดูดิไกลไหมก็ไกลอยู่นะแต่ไปดีกว่า
นี่แค่หัวเข่าเลย
ไป โอ้โห ผมรัดผิดที่นะมันต้องรัดผมเออ แต่คิดไปคิดมาไม่ใส่เดี๋ยวถอดแม่งเลย <laughs> ไป
รัดคอกูเอง
ฮะ
ต่อนะ
เอาไป อ่ะไปดูกันทุกคนทะเลเว้ยทะเล เล่นน้ำเล่นน้ำ ไป นี่แช่เลย
นั่ง
นั่งก่อน <laughs> ดำน้ำกัน
ไม่มีความลึกอะไรเลยอะ
ทุกคนนี่ผมนั่งนะแค่นี้เองถ้าผมคุกเข่า มันอยู่นี่เห็นไหม
ไม่มีความลึกอะไรเลย
โคตรตื้นเลยแนะนำเลยนะสำหรับคนที่มาตรังนะฮะแนะนำมาปากเมงผมว่าเราคุณจะไม่ผิดหวังกับทะเลบ้านเรา <laughs> โอเคไปกับคลื่นเรือว้าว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 ดำน้ำกัน
เฮ้ยเรา เรา เรามานอนหงายหน้าลอยลอยตัวให้ไปกับคลื่นดีกว่า
มาจัดไป คลื่นตีจมูก โอ้โห มือ ขอนอนแช่น้ำเล่นตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำแบบเอาไว้นะแล้วก็เพื่อนๆไปดู ทะเลเอาแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมขอไปแช่น้ำก่อนแล้วเจอกัน
สวัสดีครับผู้ชมคราวนี้มาอยู่กับผมกันบ้างละ เหมือนมันพาพระหนีเที่ยวอะดูดิ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปลึกๆนี่อยู่ในทะเล ไปไปลึกๆกันเลยโอ้ย เนี่ย นี่ขนาดออกมาไกลแล้วเนี่ยแค่นี้ เนี่ย ไปเดินต่อ
มาเดี๋ยวพาไปโดดน้ำ
โคตรตื้นเลยอะ
เออ มาเดี๋ยวผมพาไปโดดน้ำนะพร้อมนะหนึ่งสองสามไป ว้าย ยอด โคตรเท่นะทุกคนโอเค let's go น้ำเข้าหู เออนี่ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกแล้ว <laughs> มีเรื่องตลอดเลยก็คือผมเคยมาทะเลกับน้องใช่ไหมตอนนั้นอะรู้สึกจะ ยังเป็นเด็กประถมอยู่ ผมก็มากับน้องนี่แหละทีเนี้ยเราเล่นแบบทั้งวันเลยผมไม่รู้ว่าผมตอนนั้นเล่นไปได้ไง ก็คือเราเล่นกันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอะจนแบบห้าโมงเย็นอะคือแบบ จริงนะตอนเย็นอะเป็นเวลาที่แบบว่าโหโคตรโคตรสวยอะเวลามาทะเลทุกคนแต่วันนั้นอะที่เล่นกันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงอะคือแบบ <laughs> กลับบ้านไปนี่คือแบบ แดดเผาแบบ เมี่ยมเลยอะทุกคนโอเคพูดอะไรกับผมเนี่ยไปละบ๊ายบาย
น้ำเข้า
โอเค นี่นะครับ เออ ใคร คุณจะเห็นมันมันลึกแล้วก็มาไกลใช่ไหมแต่จริงๆไม่เลยเนี่ย ผมเดินมาโอ้โหเกือบร้อยเมตรอะจริงๆเป็นร้อยเมตรแล้วมั้งเนี่ยยังไม่ยังแค่นี้เองที่ผมนั่งอะเนี่ยถ้าผมยืนก็ประมาณเนี้ย แต่ประมาณนี้เองประมาณหัวเข่าเอง ผมสูงร้อยแปดห้านะ
ไปต่อไปต่อ
นั่นแหละง่า
ไปต่อ
โอเคไปกันต่อ ไป ไปอย่างนี้แหละนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ก็คือคลิปทั้งหมดสำหรับการมาเที่ยวหาดปากเมงในวันนี้นะครับก็ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จอซซี่กันด้วยนะครับก็ถ้าใครให้อยากไปทำอะไรก็
เฮ้ยต้องเรียกว่าหลวงพี่
คอมเมนต์กันมาได้นะเว้ยนะ
ต้องที่ต้องเรียกว่าหลวงพี่จอซี่ดูสภาพกูก็
เออครับ ก็ จอซซี่กับหลวงพี่นะวันนี้มาเที่ยวกัน <laughs> โอเคใครอยากให้ทำอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆเอาไว้ด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะวิ่งกลับนะไปหนึ่งสองสามวิ่ง โคตรช้า ไปวิ่งกลับ วิ่งกลับวิ่งกลับ ไปต่อวิ่งต่อ เดินก่อนดีกว่า โอเคทุกคน หลังจากวิ่งกันมาก็ หอบ โอเคฮะเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะเจอที่ไหนก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับก็ อยากให้ทำอะไรนะอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยล่ะอยากอ่านนะครับอยากอ่านนะคอมเมนต์กันไม่ได้เต็มที่เลยไปแล้วบ๊ายบาย
<laughs>